การเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกรณีศึกษา โดยกิจกรรมที่นำมาใช้ควรจะพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสาร การนำเสนอ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม บทบาทของผู้เรียน นอกจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันด้วย ผู้สอนควรจะลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียนในลักษณะของการบรรยายลง แต่ให้เพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้นั่นเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอผลงาน การใช้งานบอร์ดคิดไบรท์แบบ Internet of Things ระบบควบคุมอุณหภูมิผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ
การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม ช่วยพัฒนาทักษะให้ผู้เรียนด้านเทคนิค วิธีการรับส่งข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย รวดเร็ว และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อีกด้วย วิธีการสอนที่เน้นการเรียนแบบ Active Learning นั้น ผู้สอนได้ใช้วิธีที่หลากหลาย ได้แก่ แบบระดมสมอง แบบเน้นปัญหา แบบแสดงบทบาทสมมติ แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบบสะท้อนความคิด แบบตั้งคำถาม และแบบใช้เกม เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนนั่นเอง ค่ะ ก็ทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ จัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งภาพที่นำเสนอไปก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนที่ผู้สอนนั้นได้ถ่ายทอดให้กับผู้เรียนนะคะ ในชั้นเรียนนะคะ ผ่านกระบวนการคิดนะคะเขาเรียกว่าเป็นทักษะขั้นสูงด้วยการใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เอามาเชื่อมโยงในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็นำสื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูปอะค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เพื่อเข้ามาจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เกิดความสนุกสนานนะคะ แล้วยัง ไปถึงในเรื่องของการนำเสนอนะคะ ก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นนะคะ มีเกิดภาวะผู้นำสามารถนำเสนอหรือถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ที่ตัวเองได้ไปคิดค้นชิ้นงานต่างๆนะคะให้เพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ ได้ร่วมกัน วิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วก็ยังมองไปถึงในส่วนของการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาผู้เรียนด้านการเป็นภาวะผู้นำนั่นเองค่ะ ก็ทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ